สนับสนุนโดย 3K แบตเตอรี่พรีเมียม MF 50แกร่งไฟแรงสูง
อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ วันนี้ผมจะมาเป็นเด็กพิษณุโลก1 วัน ซึ่งวันนี้ ผมบอกเลยว่าผมไม่พลาดแน่นอน เพราะว่าผมจะมีพี่ชายของผมคนหนึ่งที่เขาเป็นเด็กพิษณุโลก แล้วก็จะพาผมเที่ยวแบบคนพิษณุโลกเลย เขาไปไหนเราไปด้วย เขาทำอะไรเราทำด้วย แล้วเขาจะพาเราเที่ยววันนี้นะฮะ
พูดไปเก่งจริงไอ้เหี้ยพูดทั้งวันเลย
พี่นิกครับพี่นิกพี่นิกมาพี่นิกมา
มึงไม่คิดโอ้ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม
อันนี้พี่นิกครับก็คือเดี๋ยวจะพาเราไปเที่ยวแบบเด็กพิษณุโลกใช่ไหม
ครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อะไรอ่ะ
ที่นี่ถ้าจะมาเป็นเด็กพิษณุโลกเขาจะเรียกว่าเด็กพิโลกพูดดิ
เด็กพิษโลกเนี่ย
เออ
เวลาเขามาไหว้วัดใหญ่แล้วเนี่ยเขาไปที่ไหนต่อ
มาที่นี่จะให้ครบต้องไปไหว้ที่ศาลสมเด็จพระนเรศวร
ครับผม อยู่ตรงไหน
นั่นเองครับ ฝั่งตรงข้ามแม่น้ำวัดใหญ่
ไปกันเลย
เดี๋ยวไปดูเลย
ครับผม เมื่อก่อนที่นี่เป็นโรงเรียนนะพี่
ใช่ที่นี่เป็นโรงเรียนเก่าโรงเรียนประจำจังหวัด
ตรงนี้เลยใช่ไหม
ใช่เขาเรียกว่าโรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคมตัวพี่เองก็เรียนที่นี่แหละศิษย์เก่าที่นี่แหละคือตอนที่เราเรียนอยู่เนี่ย เราก็ไม่รู้หรอกว่าที่เนี่ย เป็นวังเก่าจริง
อ๋อแสดงว่าเนี่ย
เรียนอยู่เตะบอลใช่ไม่รู้เรื่องเลย
ที่มีอิฐแดงๆตรงเนี้ยก็คือเพิ่งขุดเจอเงี้ยเหรอ
ใช่มันคือแนวรั้วกำแพงเก่า
จริงไหมเนี่ย
แล้วก็ตัวพระราชวังเก่าพระราชวังที่บอกก็คือพระราชวังจันทร์ ก็คือที่กำเนิดพระนเรศวรนี่แหละพอเขาเริ่มขุดเจอข้อมูลก็เริ่มเยอะขึ้นกรมศิลปากรก็เลยมีการทำที่สถานที่นี้จากโรงเรียนเก่าเนี่ย
เหรอ
เป็นอุทยาน
ผมว่าเราไปหาอะไรกินดีกว่าหิวแล้ว
กูกำลังจะบอกเลยเด็ดเจ้าเนี้ย
เจ้านี้เลยนะ
ลึกลับหน่อย
เราไปไง
เอารถกูไป กูรถมา
นี่คุณรู้จักไหม 3K แบตเตอรี่
รู้
แบตอันนี้คือ PMF 50 จุแอมได้ 50 แอมป์เป็นชนิดแบบกึ่งแห้งไม่ต้องเติมน้ำกลั่นบ่อยๆไม่ต้องแบบดูแลไม่ยากทนทานมีกำลังไฟสตาร์ท 400 CCA เหมาะสำหรับรถที่มีเครื่องยนต์ 1,200 ถึง 1,800 โดยเฉพาะเลย
ใส่แล้วแรงแข่งได้เลย
โอ้โหบอกเลยนี่เหยียบทีนี้ปุ๊บถึงเชียงใหม่แล้วถึงเชียงใหม่แล้ว สำหรับใครที่อยู่พิษณุโลกนะครับหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงอยากดูแบตเตอรี่แบบแกร่งๆไฟแรงสูงแบบนี้นะฮะไปที่2หัวดีได้เลยครับ 0989989265 นะครับอยู่ที่อำเภอเมืองนะครับผม ไม่
แต่พากูไปกินข้าวก่อนดิ
ก็จะไปกินก๋วยเตี๋ยวนี่ไง
ไป
ไป ก็บอกมาที่ไหนเนี่ย
กูกำลังจะพา
คุณจะให้ไปไหน
กินกูว่าจะต้องไปกินแล้วกูเหนื่อยเฮียกินน้ำดีกว่า กำลังจะมากินก๋วยเตี๋ยวพอเลยฮะ
ก๋วยเตี๋ยวอะไร
ก๋วยเตี๋ยวไทยยายกรอบตะแจ้
มันมีจริงเปล่าแถวเนี้ย
ดิ
ดูไม่เหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวเลย
แค่ทางเข้ากูบอกแล้วไม่น่ามีร้านก๋วยเตี๋ยว
เออ
เดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวไปดูเลย
ใช่ป่ะ
ใช่
นี่คือก๋วยเตี๋ยวที่พูดถึงก๋วยเตี๋ยวไทย
ถูกต้องก๋วยเตี๋ยวไทยเลย
นี่ต้องบอกเลยนะทุกคนฮะว่าเป็นรสชาติที่คนพิษโลกเท่านั้นที่รู้
ใช่
คนต่างจังหวัดอาจจะไม่ค่อยรู้
ใช่
นี่แหละครับ ก๋วยเตี๋ยวที่รสชาติของคนพิษโลกนิยม
ใช่
นี่เดี๋ยวเรากินอันนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเที่ยวแบบเด็กพิษโลกกัน
กินเลยไหม
กินเลย
รับประทาน
อันนี้เป็นหมี่เหลืองนะฮะเดี๋ยวชิมหมี่เหลืองให้ดูก่อน
ใช่
คุณกินมานานยังนะ
อะไร
คุณกินมานานยังนะ
ก็กินมาตลอดอะเวลาใช่ชอบกินหมี่เหลืองอยู่แล้วธรรมดา
ตั้งแต่เด็ก กินเผ็ดไหมปกติ
กินมากไม่ได้เป็นกรดไหลย้อน
อ๋อเป็นคนไหลย้อน
พอกินได้นิดหน่อยเบาๆเดี๋ยวเสียรสชาติ
ดี ดี คนเยอะสุดๆเลยนะแถวนี้นะ
ก็ปิดไวอะธรรมดา
ใช่ไหม
นานแล้วนะที่เนี่ย มีเหลืองเดี๋ยวมึงอะมีเหลืองกูอะไรมึงอะ
คือก๋วยเตี๋ยวโบราณเนี่ยมันจะไม่เหมือนก๋วยเตี๋ยวน้ำใสหรือน้ำข้นอะไรทั่วไป
อืม
ก๋วยเตี๋ยวโบราณจะมีแบบรสชาติเฉพาะอยู่นะครับ อร่อยมากครับ ผมอยู่ที่ร้านโดเมสติกนะครับบอกเลยว่าร้านนี้เป็นของรุ่นพี่ผมเองเป็นนักร้องวงร็อกระดับตำนานเลยนะฮะนั่นคือพี่กบแท็กซี่นั่นเองนะครับต้องขออนุญาตเข้าไปทักทายก่อนมาถึงที่แล้ว วัยรุ่นพี่กบไม่อยู่เหรอ ไปไหนอะ อยู่กรุงเทพ พี่กบไม่อยู่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราโทรหาเอาก็ได้เอาอเมริกาโน่ร้อนแก้วหนึ่งจ้ะ พี่กบ พี่กบสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำไมไม่อยู่อ่ะพี่
เสียดายอีกแล้ว
พี่กบพี่วันนี้ผมอะ มาลองแบบ ลองเป็นเด็กพิษโลกวันหนึ่ง
อ่าฮะอ่าฮะ
ขอถามหน่อยว่ามันมีอะไรที่ห้ามพลาดไหมพี่มาพิษโลกแล้วแบบห้ามพลาดสิ่งนี้ต้องไปทำไปกินหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง
อย่างแรก ต้องไปอันดับแรกเลยต้องไปไหว้หลวงพ่อพุทธชินราชนะครับที่วัดใหญ่ไปแล้วโอเค
ไปมาแล้ว
อย่างอื่นก็ ส่วนมากก็จะเป็นของกินละแต่ว่าถ้าเป็นสถานที่เที่ยวเนี่ยก็จะเป็นน้ำตกน้ำตกก็ต้องออกไปไกลหน่อย
ยังไงขอบคุณมากเลยนะครับพี่ครับ
ได้ครับผมตรงกลางขอบคุณครับขอบคุณ
ได้ครับพี่เจอกันครับ
รายการเพลงบ้านเราด้วยนะ
ได้ครับพี่ครับผม
ขอให้สนุกกับพิษณุโลกครับ
เย่ เนี่ยพี่กบ recommend มาเลยนะและเด็กพิษโลกนี่มีที่ hang out ไหม
มี
เฮ้ยที่ไหนอะ
เดี๋ยวพาไปยังไม่บอกตอนนี้
เฮ้ย เฮ้ยจะมาสไปอะไรกันไม่ได้นะ
เซอร์ไพรส์
อ๋อ เอาคิดท่าเข้าด้วย
นี่ไง กูมาแล้ว 3K แบตเตอรี่ PM F 50
ที่ประจุไฟฟ้าอยู่ในแบตตัวนี้นะครับ50 แอมป์นะครับผมมีแรงสตาร์ทถึง400 cca นะครับเหมาะสำหรับรถยนต์ที่มีความแรง 1,200 ถึง 1,800 เหมาะโดยเฉพาะเลยต้องบอกว่าตัวนี้
เฮ้ยเป็นระบบอะไรนะ
แบบกึ่งแห้ง
อ๋อ
ไม่ต้องเติมน้ำกันบ่อยๆใส่ได้แล้วยาวไปเลย
เออ ดีว่ะไม่ค่อยเกลียดเสียเวลามาคอยเติมน้ำนะ
อ่ะคุณให้ผมมานี่คือที่นี่ที่ไหน
เฮ้ยอีกที่หนึ่งที่เป็นที่ชิคๆสำหรับวัยรุ่น
เหรออันนี้คือที่ hang out เหรอ
ใช่
ร้านนมอ่ะนะ
ใช่
นี่ชื่อร้านริมน่านนมสดนะครับทุกคน
ริมหน้านมสด
นี่ไม่ใช่ร้านสังสรรค์นะ
ไม่ก็สังสรรค์ได้เพื่อนๆอะไรเงี้ยแต่ no แอลกอฮอล์
เฮ้ย
เออเป็นไง hang out พอไหมอันนี้คือมุมมองกูอยากรู้อะวันเนี้ยมึงมาเป็นเด็กพิโลกอะ
เด็กพิษโลก
ก็รู้สึกแบบยังไงอะไรเงี้ยเออ
เฮ้ยก็ดีเพราะว่าเรามาถึงปุ๊บเราไป ไหว้พระที่แบบว่าคู่บ้านคู่เมือง ของพิษโลกแล้ว
อ่า
ใช่ไหมแล้วเราก็ไปกินอาหารที่แบบว่า inside เด็กพิษโลกเขากินกันด้วย
อ่า
นี่มาที่ hang out ของเด็กพิษโลกด้วย
อ่า
เฉียบ
ก็ดีที่มีรายการหนึ่งก็มาช่วยนะพิโลกบ้านกูจะไม่เงียบเหงาเพราะส่วนใหญ่คนพิโลกเด็กพิโลกก็จะมองว่าที่เนี่ยเป็นเมืองผ่านเว้ย
ถ้าสมมุติใครคิดว่าที่นี่เป็นเมืองผ่านนะผมบอกกันว่าสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยมันยังมีอีกหลายที่ที่ยังไม่รู้
ใช่
ถ้าใครยังไม่เคยมานะลองมาสัมผัสดูก่อน เป็นเด็กพิษโลกแบบผมสักวันหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวเราสั่งอาหารกันเลย
ได้
นอนหลับอย่างเต็มอิ่มนะครับ แล้วก็มีเช้าที่สดใสกับโรงแรมนี้เลยครับ Blue River Resort นะครับผมตั้งอยู่ใจกลางเมืองพิษณุโลกเลยนะครับผมใกล้สถานที่ท่องเที่ยวนะฮะไม่ว่าจะเป็นวัดใหญ่ศาลสมเด็จหรือใกล้ริมแม่น้ำนี่ก็สามารถไปลานนมได้ใกล้ๆสำหรับใครที่สนใจนะฮะก็ลองมาพักกันดูได้นะครับผมที่ Blue River Resort นะครับห้องพักแต่ละห้องเนี่ยจะเป็นแบบวิลล่าที่แบ่งเป็นหลังๆนะครับผมเหมาะมากแล้วก็ในห้องนอนเนี่ยห้องที่มี2เตียงก็มีนะครับมี1เตียงก็มีนะครับห้องน้ำนี่มีอ่างจากุซี่ให้ด้วยนะครับผมนะสำหรับใครที่อยากมาพักผ่อนแล้วก็อยากไปเที่ยวใกล้ๆในเมืองพิษณุโลกเนี่ยก็มาพักกันได้เลยครับ ผมเพิ่งรู้นะครับว่าที่พิษณุโลกเนี่ยมีของดีแบบ ระดับโลกเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปหาให้เจอเลยครับว่าของดีนั้นคืออะไร ไป